ต้องค่ะสวยถูกใจเลยค่ะ
วยจบครบเลย
<chuckles> เพราะว่ามั่นใจในตัวน้องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับต่ายโตโยต้าต่ายเสกได้อีกแล้วนะคะ วันนี้ต่ายมาส่งรถที่จังหวัดชลบุรีค่ะ มาส่งให้กับคุณแม่นี้คนสวยของต่ายเองนะคะ เห็นสวยๆแบบนี้นี่เลยจ้ากับ Toyota Revo สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นยกสูงเลยนะ จัดให้คุณแม่เขาแล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์แม่นิดนึงเนาะว่าวันนี้ซื้อรถกับต่ายนะคะ ซื้อง่ายจริงไหมอย่างที่ต่ายโฆษณานะคะต่ายช่วยเรื่องไฟแนนซ์ดันสุดยอดจริงไหมเดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์แม่เลยทำไมถึงเลือกต่ายเชิญเลยค่ะแม่
เพราะว่ามั่นใจในตัวน้องค่ะ เพราะว่ามีน้องที่ทำงานติดต่อมาค่ะแล้ว
อันนี้เป็นการบอกต่อแนะนำนะคะ นี่ต่ายพูดเลยนะต่ายกับพี่นี้ไม่เคยเจอกันเลยนะคะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
มีน้องภูเนาะก่อนหน้านี้ซื้อรถกับต่ายไปแล้วนะคะ น้องรู้สึกว่าประทับใจในบริการของต่ายจนน้องแนะนำบอกต่อให้กับพี่นิวันนี้นะคะ ให้มาซื้อรถกับต่ายให้ต่ายเป็นคนดูแลในวันนี้นะคะ ได้ครบตามที่ต้องการอย่างนี้แน่นอนถูกต้องไหมคะสวยจบครบเลย
ค่ะค่ะถูกต้องค่ะสวยถูกใจเลยค่ะ <chuckles>
ถ้าวันนี้มีคนอยากจะซื้อรถโตโยต้าพี่นี้อยากแนะนำให้ซื้อกับใครคะ
ก็น้องกระต่ายนี่แหละค่ะ <chuckles>
ขอบคุณนะคะ
บริการถึงใจค่ะ <chuckles>
โอ้ น่ารักที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ
งานนี้ต่ายฝากไว้ด้วยนะคะเนาะถ้ามีใครสนใจโตโยต้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะถ้ามีใครสนใจก็จะแนะนำให้น้องกระต่ายเนี่ยค่ะ
ก็ ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ขอให้ยิ่งอยู่ยิ่งแบบ
ค่ะ
ยิ่งขับขับขี่ปลอดภัยเฮงๆรวยๆค้ำคูณแม่เยอะๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ